สวัสดีครับ ผม Capaman ครับ
Astro, no.
วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวปืนบีบีกันปืนสั้นนะครับ ของ Tokyo Marui Hi-CAPA ห้าจุดหนึ่ง Go Match นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็ได้ custom นะครับ เป็นสไลด์อลูมิเนียมนะครับ คอนเซปต์เป็นสีทองดำนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสไลด์ของยี่ห้อ Ace Custom นะครับ by Airsoft Masterpiece นะฮะ เป็นรุ่นชิลนะครับ นี่เดี๋ยวเราดูกัน ก็จะเป็นลายเหมือนเป็นลายเฮกนะ แต่มันจะสวยกว่าเฮกนะครับ สีทองสวยมาก สวยเนาะ อยากได้เลยเนี่ย ส่วนท่อนอกนะครับ ก็เป็นท่อนอก ของ Capaman นะครับ รุ่นอาราชิ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วเราก็ทำการ fitting นะครับ by Capaman นะครับ ตัวนี้ base ล่างนะครับ เป็น Go Match เดิมๆนะเดิมๆเลย สวยงาม ดุดันมาก ทองดำ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองยิงกันดูนะครับ ว่า feeling นะครับตัวนี้นะครับ จากที่เราเซตแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ กับชุดยิง HPA นะครับ ตัวนี้เป็นชุดถังนะฮะ พร้อมกับ อ่า อะแดปเตอร์นะครับ Hi-Capa เอ็ม สี่ นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนด้วยว่าวิธีในการใช้นะครับ ในการใช้งาน สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้แบบชุดเล่น HPA แบบนี้นะครับ ว่าเราจะใช้ยังไงนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ เราก็ต้องมีตัวนี้ก่อนเนาะ เป็นชุดถังนะครับ ก็คือจะมีถังลมนะครับ จะเป็นถังเหล็กหรือว่าเป็นถังคาร์บอนก็ได้เนาะ ถังคาร์บอนจะเป็นจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้แบบแบบที่ผม ใช้นะครับ เป็นแบบนี้ ถังใหญ่ แล้วก็ มีตัว regulate นะครับ แล้วก็มีตัวสายนะฮะ อันนี้คือครบชุดเลยนะครับ แล้วก็ Mag Adapter นะครับ จะเป็น Mag รุ่นนี้ หรือว่าจะเป็น Mag รุ่นนี้ก็ได้นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมขอแนะนำเป็น Mag ที่เป็นพวกงานพลาสติก หรือว่าเป็นงานไนลอนนะครับ มันจะ match กว่าแล้วก็ดีกว่านะครับ พวกที่เป็น ซี เอ็น ซี ไม่ค่อยแนะนำนะ โอเค เราเดี๋ยวเรามาลองดูกัน สิ่งแรกเลยก็คือ เราต้องเอาตัว หัวเล็กนะครับ นี่เนาะ ต่อเข้ากับ ตัว regulate ของตัวแมกกาซีนนะครับ นี่ นี่ได้ละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าการใช้งานที่พร้อมใช้งานคือมันต้องไม่มีการรั่วซึมนะครับ นี่ อันนี้ถือว่ามันเราไม่มีการรั่วซึมนะ ลองฟังดู โอเคต่อมาคือ magazine ครับผมเลือกใช้แม็กของ พี ที เอส นะครับรุ่น อี พี เอ็ม ครับตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนัดนะครับดีกว่านะครับ อันนี้คือส่วนตัวผมนะ ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่ ผมแค่ไม่คือผมไม่ชอบตัว พี ที เอส ที่เป็นรุ่นสองร้อยห้าสิบนัดอ่ะคือผมรู้สึกว่ามันรูปมันขึ้นไม่ดีเท่ากับตัวหนึ่งร้อยห้าสิบนัดนะครับอันนี้คือส่วนตัวนะ จากที่เราลองมาด้วย เดี๋ยวขอลูกก่อน โอเคลูกพร้อม นี่นะครับใส่นี้เลย เข้าไปปึ๊บนี่ก็พร้อมใช้งานแล้ว ก็ยิงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองยิงก่อนนะ เดี๋ยวขอวัดความแรงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดความแรงกันนะจ๊ะ ว่าแรงเท่าไหร่นะ ลูกแรกสามร้อยสิบสี่นะครับ สามร้อยสิบสาม สามร้อยสิบสอง สามร้อยสิบสี่ โอเค โอเค ถือว่าเป็นความแรงที่กำลังยิงสู้กับปืนไฟฟ้าได้นะครับประมาณนี้เนาะ ประมาณผมว่านะปืนสั้นนะประมาณสักสามร้อยสิบถึงสามร้อย สี่สิบเนี่ย กำลังดีนะ เพราะเราก็เล่นกันกันไม่เกินสามห้าศูนย์อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยว ต่อไปนะครับอ้อเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าว่าผมปรับลมเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ นี่นะครับ ผมปรับลมไว้ไว้ที่แปดนะฮะลมแปดอ่าลมแปดสิบแปดสิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู feeling กันนะครับ feeling ในการยิงเนาะ นี่เนาะ ต่อเนื่อง สุดยอดสุดยอดมากๆ ชอบเลยเนี่ยอยากได้เองเลย <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ คิดหรือว่ามีแผนอยากจะขึ้นปืนหรือว่าอยากจะใช้ชุดยิงที่เป็นแบบ เอช พี เอ ชุดถังนะครับก็ดูคลิปนี้ผมหวังว่าก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับผม แมน เอ็ม เอ็ม Airsoft Thailand หรือ Capaman นะครับต่อไปในคลิปถัดไปนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ